สัจธรรมแห่งชีวิต นั่งพิจารณาดูส่วนประกอบของขันธ์ห้าเราดูสิ หนึ่ง รูปขันธ์ ก็คือร่างกายเรานี้แหละ มีแขน มีขา มีลำตัว มีสมอง มีศีรษะ มีเส้นประสาท ลองถามมันดูสิ มันรู้ว่ามันเป็นแขนเป็นขาไหม มันก็ไม่ตอบ เพราะมันไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง ซึ่งเขาเรียกว่าอนัตตา เดี๋ยวก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติของมัน ไม่มีใครจะห้ามมันได้ เป็นอนิจจัง คือไม่เที่ยง แปรเปลี่ยนแปลงไป คือทุกขัง และในที่สุดก็จะดับไปคืออนัตตา เวลาเราตาย มันก็จะขึ้นอืดเน่าเหม็น ย่อยสลายเป็นน้ำ เป็นลม เป็นไฟ เป็นดินไป หาเศษส่วนชิ้นไหนที่บอกว่าเป็นเรา เป็นตัวเราไม่มีเลย ให้พิจารณาดูไป เป็นสิบ เป็นร้อย เป็นพันรอบ จนเข้าใจเกิดปัญญา ไม่มีวันลืม เป็นปัจจตัง สอง เวทนาขันธ์ คืออารมณ์ อารมณ์สุข อารมณ์ทุกข์ อารมณ์เฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ เป็นอารมณ์ของร่างกาย อารมณ์ชอบใจไม่ชอบใจ เป็นอารมณ์ของจิตใจ ทั่วร่างกาย มีเซลล์ประสาทรับความรู้สึก เมื่อร่างกายได้สัมผัสกับสิ่งต่างๆภายนอก จะเกิดความรู้สึกเจ็บ รู้สึกปวด รู้สึกร้อน รู้สึกหนาว รู้สึกเผ็ด รู้สึกเค็ม รู้สึกต่างๆ ซึ่งเป็นรูปธรรมมากมาย สัญญาณความรู้สึกเหล่านี้ก็จะส่งไปตามเซลล์ประสาท ที่ได้รับความรู้สึกเหล่านั้นเข้าสู่สมองในหน่วยความจำ คือสัญญาขันธ์ สัญญาขันธ์จะแปลความรู้สึกเหล่านี้ออกมาเป็นอารมณ์ เป็นความจำแห่งอารมณ์ จำอารมณ์สุข ความจำอารมณ์ทุกข์ ความจำอารมณ์เฉยๆ ความจำอารมณ์ที่พอใจ ไม่พอใจ ซึ่งเป็นนามธรรม ใจเข้ามาสัมผัสรับรู้นามธรรมในสัญญาขันธ์ ความจำที่ตั้งขึ้น ด้วยมโนวิญญาณ จึงรับรู้ออกว่าความรู้สึก ที่ได้ผัสสะทางรูปธรรมของ ร่างกายนั้น ทำให้เกิดอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นทุกข์ หรือไม่สุขไม่ทุกข์ หรือเกิดความพอใจไม่พอใจ ในสิ่งที่กระทบนั้นเกิดขึ้น นี่คือที่มาของอารมณ์ ให้พวกเราพิจารณาเดินสายทางการเกิดอารมณ์ ให้ได้ให้เข้าใจเป็นปัจจัตตัง เวทนาขันธ์ทั้งหลาย ก็เป็นอนัตตาคือไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง เพราะมันไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลส ไม่ได้คิดปรุงแต่งยึดมั่นถือมั่น เพียงแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เช่นเดียวกับรูปขันธ์ สาม สัญญาขันธ์ คือความจำเกิดขึ้นที่สมอง สมองมีหน่วยบันทึกความจำ จำเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาในอดีต ไม่ว่าจะเป็นอดีตอันไกลโพ้นหรืออดีตที่ผ่านไปเพียงเสี้ยววินาทีหนึ่งก็ตาม ถ้าตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ผัสสะรับรู้สิ่งใด หมายสิ่งใด ก็จะเกิดการบันทึกความจำเอาไว้เป็นนิมิต นิมิตคือเครื่องหมาย นิมิตคือสัญญา หมายสิ่งใดก็จะเกิดนิมิตขึ้นกับสิ่งนั้น เป็นสัญญาความจำ ที่จำขึ้นกับสิ่งนั้น จำรูป จำเสียง จำกลิ่น จำรส จำโผฏฐัพพะ จำธรรมารมณ์ ก็คืออารมณ์ต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ในอดีต สัญญาเป็นสัจธรรมอันหนึ่ง เป็นอนัตตาไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง เพราะมันไม่มีกิเลส ไม่ใช่กิเลส เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันจะฟุ้งกระจายออกมาจากสมอง ไม่ว่าจะเป็นสัญญาที่ละเอียด หรือหยาบ เหมือนการฉายสไลด์ ออกมาเป็นภาพแห่งความจำ ยิ่งแล้วเวลาเรานอนหลับ ไม่มีสิ่งใดไปควบคุมมัน มันก็จะกระจายออกมาเป็นความฝัน สี่ สังขารขันธ์ คือความนึกความคิด เกิดขึ้นที่สมอง เป็นสัญญาขันธ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันเป็นเรื่องเป็นราว เหมือนกับการฉายภาพยนตร์ เราเรียกการคิดไปปรุงไปว่าเป็นสังขารขันธ์ สังขารขันธ์เป็นอนัตตาไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง ไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลสเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ห้า วิญญาณขันธ์คือการรับรู้แต่ไม่รู้ความหมายในการรับรู้นั้น รับรู้เฉยๆ รับรู้รูปธรรมในช่องทางตาหู จมูกลิ้นกาย เป็นเพียงสัญญาณการรับรู้ว่าเป็นรูป รับรู้ว่าเป็นเสียง รับรู้ว่าเป็นกลิ่น รับรู้ว่าเป็นรส รับรู้ว่าเป็นโผฏฐัพพะ ความร้อนอ่อนแข็งเฉยๆ แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไรเสียงอะไร กลิ่นอะไรรสอะไร โผฏฐัพพะอะไร ส่งสัญญาณ การรับรู้นี้ไปตามเส้นประสาท ทางตาเรียกว่าจักษุวิญญาณ ทางหูเรียกว่าโสตวิญญาณ ทางจมูกเรียกว่าฆานวิญญาณ ทางลิ้นเรียกว่าชิวหาวิญญาณ ทางกายเรียกว่ากายวิญญาณ เข้าสู่สมอง ในหน่วยความจำคือสัญญาขันธ์ สัญญาขันธ์แปลความหมายในการรับรู้เหล่านั้นออกมาเป็นความจำรูป จำเสียง จำกลิ่น จำรส จำโผฏฐัพพะ จำธรรมารมณ์ ซึ่งเป็นนามธรรม ทางใจมโนวิญญาณเป็นเส้นประสาท ออกไปรับรู้นามธรรม คือสัญญาความจำที่ตั้งขึ้นนั้น ก็รู้ได้ชัดเจนว่าเป็นรูปอะไรเสียงอะไร กลิ่นอะไรรสอะไรโผฏฐัพพะอะไร ความร้อนอ่อนแข็งอะไร พอรับรู้แล้วก็ดับไป ซึ่งวิญญาณขันธ์นี้เป็นอนัตตา คือรับรู้เฉยๆ แต่ไม่รู้ความหมายในการรับรู้นั้น ไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลส เป็นสัจธรรมล้วนๆ ทั้งหมดนี้ก็คือขันธ์ทั้งห้า ให้พวกเราได้นั่งพิจารณาติดตามดูหลายๆรอบจนเกิดปัญญา เห็นว่าขันธ์ทั้งห้านี้เป็นอนัตตาทั้งหมด คือไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง เป็นสิ่งที่บังคับได้ยากห้ามได้ยาก เปลี่ยนแปลงอนิจจังทุกขังอนัตตาไปตามสภาพสภาวะแวดล้อมของมัน ไม่สามารถที่จะบังคับได้ห้ามได้ จึงไม่ได้ดังความต้องการของเรา ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นแล้วก็จะทำให้เป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์เราควรที่จะปล่อยวางสิ่งนั้นไปเสีย เรามาดูตัวที่เป็นอัตตาตัวตน เป็นตัวที่มีกิเลส เป็นตัวที่มีอวิชชา เกิดความหลงในการรู้ของตนเอง แล้วคิดปรุงแต่งอยากให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามใจตนเอง ตัวนี้นั้นก็คือจิตหรือตัวผู้รู้ เป็นตัวที่หลงว่าเป็นเราเป็นตัวเรา วิ่งวนเกิดตายในวัฏสงสาร พบแล้วพบเล่า ตัวจิตนี้ประกอบไปด้วยสามส่วนคือ หนึ่ง ธาตุรู้ ล้วนๆ รู้อย่างเดียว สอง เจตสิกหรืออาการ การเกิดขึ้นของการรู้ เมื่อไปผัสสะรับรู้สิ่งใดก็จะเกิดอาการแห่งการรู้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น ซึ่งเขาเรียกว่าเจตสิก สาม อวิชชาคือความไม่รู้จริง ความหลง หลงอาการการรับรู้ของธาตุรู้ว่าเป็นจริงเป็นจัง เหมือนกับเราดูละคร เกิดหลงไปตามตัวละครเหล่านั้น อยากให้ตัวนั้นตัวนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เหมือนความต้องการของเรา จึงเกิดการคิดปรุงแต่งสร้างสังขารขึ้นมา จิต ผู้รู้นี้ได้เข้ามาปฏิสนธิกับขันธ์ห้า ซึ่งวิญญาณขันธ์ในส่วนของใจ จึงมารวมอยู่กับใจ อาจจะเรียกรวมว่าจิตใจก็ได้ ออกไปสัมผัสรับรู้สัญญาขันธ์ที่ตั้งขึ้น พร้อมกับใจด้วยมโนวิญญาณ เมื่อใจรับรู้แล้วก็ดับไป เพราะมันเป็นสัจธรรมล้วนๆ เป็นอนัตตา แต่จิตเมื่อสัมผัสรับรู้แล้วก็หลงอาการแห่งการรู้ของจิต หรือเจตสิก อวิชชาที่ปกคลุมจิตอยู่ เกิดการหลงเจตสิก เกิดการคิดปรุงแต่งสร้างสังขารให้เกิดขึ้น แล้วยึดมั่นถือมั่นเป็นอุปทาน สร้างภพเพื่อที่จะนำไปเกิดเป็นชาติใหม่ต่อไป จึงทำให้จิตเป็นทุกข์อยู่ล่ำไปทุกภพทุกชาติ สติปัญญา คือผู้รู้ที่มี สติและปัญญา เกิดจากผู้ปฏิบัติธรรมเดินมรรคมีองค์แปด สมถกรรมฐานทำให้เกิดสติ วิปัสสนากรรมฐานทำให้เกิดปัญญา สติปัญญานี้ไปเกิดอยู่ไหนที่ไหน ไปเกิดอยู่ที่วิญญาณขันธ์ ในส่วนของใจ เมื่อมโนวิญญาณออกไปผัสสะสัญญาขันธ์ ที่ตั้งขึ้น สิ่งที่ออกไปด้วยก็คือจิตและใจ พร้อมด้วยสติปัญญา ทั้งสามตัวนี้ออกไปพร้อมๆกัน ใจ รับรู้แล้วก็ดับไป จิตรับรู้แล้วก็หลงด้วยอวิชชาคิดปรุงแต่งสร้างสังขาร ยึดมั่นถือมั่นขึ้นมา สติปัญญารับรู้แล้วก็เข้าไปอบรมสั่งสอนจิตไม่ให้หลงยึดปรุงแต่งสร้างสังขาร ให้จิตปล่อยวางเจตสิกที่เกิดขึ้นนั้นเสีย เมื่อสติปัญญาได้อบรมสั่งสอนจิตให้ปล่อยวางขันธ์ทั้งห้าได้ จิตก็จะไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้าอีกต่อไป อวิชชาในจิตก็จะดับไปเหลือแต่ธาตุรู้ล้วนๆ คำว่าจิตตัวผู้รู้ก็จะสูญสลายหายไป เมื่อใดที่มโนวิญญาณออกไป ผัสสะรับรู้ในนามธรรมทั้งหลาย ก็จะมีแต่เพียงรับรู้ด้วยสติปัญญา โดยไม่มีการคิดปรุงแต่งอีกต่อไป ปล่อยวางการรับรู้ทั้งหลายได้ มีแต่เพียงรู้ผ่านรู้ผ่านไป เหมือนนกบินในอากาศ เพราะสติปัญญาได้รู้เห็นปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดสิ้นแล้ว ดังนั้นพระอรหันต์จึงอยู่กับรู้ด้วยสติปัญญานี้ตลอดเวลา เมื่อท่านละสังขารไปแล้ว รู้แห่งสติปัญญาหรือพุทธะนี้ ก็จะดับไปด้วยเพราะวิญญาณขันธ์ดับ ก็เข้าสู่นิพพานต่อไป สรุปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจ จิตตัวฟุ้งซ่าน กิเลสตัณหาก็อยู่ที่ใจ สติปัญญาตัวบังคับจิตหักห้ามจิตอบรมสั่งสอนจิตก็อยู่ที่ใจ ดังนั้นใจจึงเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของเรา การปฏิบัติธรรมอย่าหนีออกจากใจ หาใจให้เจอ อยู่บริเวณกลางหน้าอกเราตรงลิ้นปี่ หายใจเข้า สุดที่สุดแห่งลม หายใจเข้าอยู่ตรงไหน ตรงนั้นแหละคือตำแหน่งของใจ กำหนดให้รู้ให้เห็นการกระเพื่อม การเคลื่อนออกไปรับรู้ข้างนอก หรือการฟุ้งซ่านตามรู้ตามเห็นของจิตตลอดเวลา สติปัญญาคอยหักห้ามอบรมสั่งสอนจิตอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน กำหนด ดำเนินไปอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาจนกว่าจะเข้าสู่นิพพาน พระอรหันต์อยู่ตรงนี้ นิพพานก็อยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยู่ที่วัดวาอารามสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ไหน ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ใด จงปฏิบัติธรรมอยู่ที่ใจดวงนี้ดวงเดียวเท่านั้น อย่าส่งจิตออกนอกใจ ตามรู้ตามเห็นการเคลื่อนไหวของสมอง พวกสัญญาขันธ์ ความจำ สังขารขันธ์ความคิดปรุงแต่ง ทั้งหลาย หรือสิ่งภายนอกที่รับรู้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกาย ที่เกิดขึ้น ให้จิตรับรู้อยู่ที่จุดจุดนี้โดยเอาลมหายใจเข้าออกเป็นเสาเขื่อนเสาหลัก ตั้งเอาไว้ให้มั่นคง สติปัญญาคอยจับจ้องจิตไม่ให้หนีออกจากเสาเขื่อนเสาหลักนี้ เมื่อออกไปก็ให้บังคับและอบรมสั่งสอนจิต ไม่ให้หลงสภาวธรรมที่เกิดขึ้นภายนอก นี้ จนสามารถปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างข้างนอกได้ทั้งหมด จิตก็จะ ว่างวางเป็นอุเบกขาสัมพุชฌงค์ เมื่อสติปัญญาปล่อยวางอุเบกขาสัมพุชฌงค์ออกไปจากใจได้ ก็จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ทันที เมื่อละสังขารไปแล้ว ก็จะเข้าสู่นิพพานต่อไป ขอให้พวกเราทั้งหลาย ได้ศึกษาทำความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่อง ขันธ์ทั้งห้าซึ่งเป็นอนัตตา คือเป็นสัจธรรมล้วนๆไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป และจิตซึ่งเป็นอัตตาตัวตน เป็นตัวที่มีกิเลสตัณหาอุปทานสร้างภพสร้างชาติ ได้เข้ามาอาศัยอยู่กับขันธ์ห้ายึดมั่นขันธ์ห้าว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเรา และตัวสติปัญญา ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ให้พวกเราได้สร้างขึ้นมาด้วยสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อได้นำสติปัญญามาอบรมสั่งสอนจิตไม่ให้หลงขันธ์ห้า ปล่อยวางขันธ์ห้าได้หมด นะ ก็จะบรรลุมรรคผลนิพพาน จบงานทางพระพุทธศาสนาได้ ขอให้พวกเราทั้งหลาย จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีดวงตาเห็นธรรม เห็นสัจธรรม ของจริงแห่งชีวิต ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ในภพในชาตินี้ ขอให้ได้ปล่อยวาง อวิชชาตัณหาให้หมดสิ้นไป บรรลุมรรคผลนิพพานในภพในชาตินี้โดยเร็วไวด้วยเถิด ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ละโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังพลังภวันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต อ่ะ เอาละทีนี้